สวัสดีอีกรอบหนึ่งจ้า กล่องมันคือเป็นมั่วๆ คือบ่ชัดเลย พี่น้อง พอดีนางสอบเสร็จแล้ว สอบย่อยค่ะ สอบเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่ง เอ้ย สิบเอ็ดโมงครึ่ง สอบก็บ่บ่ค่อยยากดอกค่ะ ก็จะมีหลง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 ลืมลืมๆแน่พี่น้อง <laughs> แล้วก็ช่วงช่วงแรกๆนั่นสอบสอบฟังนั่นเขาเว้าแบบช้าๆอยู่ แต่พอเราเริ่มเรียน สักระยะหนึ่งเขาก็จะเริ่มเว้าเว้าแล้วเว้าเร็วแล้วพี่น้อง อยากกินกาแฟ อยากกินกาแฟเย็นพี่น้องก็เลยจะย่างไปซูเปอร์มาร์เก็ตมีเวลาพักเบรกอยู่ครึ่งชั่วโมง ก็เลยว่าสิย่างไปซูเปอร์มาร์เก็ตพู้นนะไปซื้อกาแฟเย็น อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ากาแฟเย็นอยู่ตรงปั๊มน้ำมันตรงนี้ก็มีพี่น้อง แต่ว่ามันแพง ราคาครึ่งต่อครึ่งจากที่เราซื้อสิอ่าแก้วละสิบสิบเก้าโครนอยู่นี่อยู่นี่ก็จะขายแก้วละสามสิบสี่โครนจั่งซี้นะ มันจะแพงกว่ากันค่ะ ก็เอ่อเสียเวลาย่างไปสักหน่อยหนึ่งก็จะซื้อได้สิบเก้าโครนพี่น้อง แต่คันว่าเร่งรีบจริงๆคันว่าอยากจริง ๆ ก็บ่ก็บ่ต้องซื้อ เพราะว่ามันแพงเนาะ <laughs> แต่อีนางเคยซื้ออยู่นี่อยู่แบบอยากอยากอีหลีนะแม่กาแฟ อ่าคาปูชิโน่นะรสชาติคือกาแฟไทยเฮานั่นแหละพี่น้อง กาแฟเย็น ซื้อมาซื้อพอจ่ายตังค์ว้ายสามสิบสี่โครนแต่ก็ต้องซื้อเนาะเพราะอยากกิน <laughs> ย่างไปเล่นเรื่อยๆบ่ค่อยหนาวแล้วค่ะมื้อนี้มีแดดเนี่ยเห็นบ่มีแดดส่องย่างไปตามทางนี่แหละ ให้เบิ่งบรรยากาศสักหน่อยเนาะค่ะเนาะบรรยากาศในเมืองโวสค่ะพี่น้อง เมืองอากาศบ้านเมืองเขางามงามเนาะอากาศบ่อากาศบ่ค่อยหนาวแล้วค่ะมื้อนี้ อากาศเย็นๆมีแดดไคแน่แต่ว่าบ่มีฝนพี่น้อง ใบไม้ก็เริ่มหล่นเริ่มร่วงแล้ว <laughs> ฤดูใบไม้ผลิค่ะ นี่เนาะ มีห้างหลายห้างอยู่ค่ะ เมืองนี้เมืองใหญ่อยู่พี่น้อง มีคนมาเที่ยวกันหลายอยู่เมืองนี้กลับไปมื้อนี้สามีเฮ็ดข้าวแลงไว้ให้ไว้ให้อยู่ค่ะเฮ็ดปลาปลาที่ไปได้มาเมื่อวานนี่แหละค่ะ ที่ว่ามันลอยมาตามน้ำมันน็อกน้ำแล้วมันก็ลอยมาตามน้ำสามีที่ว่าสามีแล่นแล่นไปเอา <laughs> ได้มาสามตัวเมื่อวานตัวใหญ่ๆเลย เมื่อวานกินไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งกินสองคนก็บ่สิบ่เบิดพี่น้องขนาดกินแต่ปลาเด้ หนูกินแต่ปลาสามี สามีหนูก็จะมีอ่ามันมันฝรั่งอยู่จักหน่อยหนึ่งกินกันก็บ่เบิดพี่น้องมื้อนี้อีกโตหนึ่งมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้จะเอามาชุบแป้งทอดนางก็ว่านางสิกินกับข้าวละลายพริกผงกินกับข้าวพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยซื้อขนมกิน ปกติแล้วนางจะห่อบ่เป็นขนมกับขนมปังมากินนำ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ห่อมาเพราะว่าเดี๋ยวจะเหนื่อยพี่น้องเหนื่อยย่างไปเว้าไปเมื่อย เดี๋ยวจะกลับไปกินอาหารฝรั่ง คันว่ามื้อไหนที่รู้ตัวว่าสามีจะเฮ็ดอาหารฝรั่งไว้ให้หรือว่าจะต้องกลับไปกินอาหารฝรั่ง มื้อเบิดมื้ออีนางจะบ่กินหยังเลยเพราะว่าอาหารฝรั่งอีนางกินได้บ่หลายนะ เวลาสามีเขาเฮ็ดก็คือเฮ็ดทีก็จานหนึ่งอ่ะ จาน จานหนึ่งอ่ะ กินบ่เบิดก็เสียดายค่ะ ก็เลยจะต้องพยายามที่จะบ่กินอิหยังเพื่อที่จะได้กลับไปกินอาหารฝรั่งกินได้กินได้ให้เบิดจานได้กินได้หลายๆเนาะค่ะ ย่างมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ โอ้ยย่างไปเมื่อยไป เอ้ยย่างไปเว้าไปเมื่อยแฮงพี่น้องหายใจบ่ทัน โอ้ย สิถ่ายสิถ่ายแต่วิดีโออย่างเดียวบ่พากย์บ่หยังก็กะไรอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงนั้นน่ะค่ะย่างไปอีกหน่อยนึงนะคะขากลับมาจะพาพี่ๆน้องๆย่างไป ฝั่งทางน้ำทะเลฝั่งนั้นพู้นมืดมืดบ่น้อย่างกลับโรงเรียนพี่น้อง ทางม้าลายอยู่นี่รถคันว่าคันว่าจะมีคนย่างข้ามทางม้าลายแล้วรถมานี่รถต้องจอดทุกคันนะคะรถต้องจอดทุกคันให้คนย่างข้ามก่อน แต่คันว่าเป็นเมืองใหญ่ๆในเมืองแบบในเมืองเลยคนหลายๆเขาก็จะมีปุ่มให้กด แล้วก็ให้รอสัญญาณสัญญาณเดินข้ามเนาะเบิ่งก็ช่วงฤดูใบไม้ผลินี่งามๆเด้อพี่น้องใบไม้เปลี่ยนสี สีเหลืองสีแดง แล้วมันก็สิหล่นเหลือหล่นๆจั่งซั้นล่ะค่ะ <laughs> ในเมืองโวสค่ะพี่น้อง โบสถ์กับหลุมศพก็อยู่กลางเมืองเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปซื้อกาแฟอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตกีวีเนี่ยใกล้ๆใกล้ที่สุดแล้วร้านไทยก็ย่างไปอีกพู้นน่ะ อีกครึ่งชั่วโมงย่างไปเล่นๆก็ถึงอยู่ นั่งรถเมล์ก็ได้ แต่ส่วนมากที่จะไปซื้อร้านไทยสามีพาไปขับรถไปจอดจึกโลดพี่น้องแล้วก็ย่างไปซื้อเออบรรยากาศในเมืองเนาะค่ะเนาะเอาเอาเอาบรรยากาศในเมืองมาให้เบิ่งค่ะร้านไทยแต่ละร้านอยู่นอกอยู่เมืองนอกนี่แต่แต่ละร้านก็มันก็ต่างกันเนาะค่ะ ราคามันก็แตกต่างต่างกันอยู่แล้ว ราคามันบ่ราคามันบ่คือกันอยู่แล้ว เพราะว่าคนละเจ้าของเนาะค่ะ คนละเอ่อสั่งมาจะมาสั่งมาจากไหนส่งด้วยอิหยังส่งมาทางเครื่องบินหรือส่งทางเรือ เสียภาษีเท่าใดมันเสียบ่คือกันอยู่แล้วพี่น้อง แต่ละละร้านเขาก็ตั้งราคาจะถูกจะแพงมันก็แล้วแต่เจ้าของร้านเขาแหล้วเนาะเราเป็นแค่ผู้บริโภคบ่มีสิทธิ์ที่จะไปกำหนดราคาได้ดอกค่ะ ถ้าจะให้ดีก็คันว่าสิฝากซื้อของกับผู้ใดซื้อนั่นซื้อนี่เราก็ต้อง คือซื้อมาทุกอย่างมันก็ต้องมีใบเสร็จแหละ ใบเสร็จแล้วก็ราคา ราคาติดหน้ากล่องมันก็มีอยู่แล้ว ซื้อของอยู่เมืองนอกนี่ทุกที่เขามีใบเสร็จให้อยู่แล้วค่ะ อืม คันว่าฝากซื้อของหยังผู้ใดแล้วเขาซื้อมาแพง แพงกว่าราคาที่เจ้าของเคยซื้อก็บ่ต้องไปว่าเขาดอกค่ะ เพราะว่า เขาก็อุตส่าห์ซื้อมาให้เนาะ เออ เขาบ่โกง เขาบ่คิดค่านั่นดอก แต่คันว่าเขามีนี่ เขามีน้ำใจซื้อมา หิ้วมาให้ ซื้อมาให้ก็มีน้ำใจให้เขานิดๆหน่อยๆมันก็แล้วแต่คุณเนาะ แล้วแต่ความคิดแต่ละคนมันบ่ มันก็บ่ต่างกันดอกค่ะ เอ้ย มันก็บ่ต่างกันว่าซั้นมันต่างกันพี่น้อง โอ้ย ย่างไป ย่างไปเมื่อยไปเว้าไป <laughs> นี่ค่ะ ถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นางจะซื้อแล้ว ซุปเปอร์ ซุปเปอร์มาร์เก็ตกีวีอยู่นี่ ซุปเปอร์ใหญ่อยู่พี่น้อง ร้านบักอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งของข้างในกัน อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกเด้อ ย้านเขาว่าเอาพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งแต่ข้างนอกนี่แหละเนาะ นี่กีวีค่ะ มาถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไป เข้าไปซื้อกาแฟก่อน ซื้อเสร็จแล้วค่ะนี่ ได้ขนมมากินนำพี่น้อง <laughs> หิวท้องฮ้องจอกๆอยู่ มื้อเช้าก็กินข้าวอยู่เด้ กินข้าวสวยกับไข่ต้ม มื้อเช้านี่ แต่ก็ผ่านมาก็หิวอีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> คนกินหลายเนาะ ไป ไปได้กาแฟ กาแฟแบบนี้ คาปูชิโน่ มาสองแก้ว เอาไว้เพื่อมื้ออื่นนำ มื้ออื่นจะได้บ่ต้องย่างมาซื้อ แล้วก็ฟันโอมากินนิดๆหน่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะย่างพาพี่ๆน้องๆย่างไปพู้น เลาะไป โอ้ เขามากางเต็นท์เล่นโฮมกันพี่น้อง พู้นน่ะ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งค่ะ โอ้ย หาหม้องนั่งก่อน ได้พักเบรกอยู่ครึ่งชั่วโมงค่ะ มีเวลาอยู่ สบายสบายค่ะ เรียนก็สบายสบาย แต่หัวสมองหนูจำบ่ค่อยได้พี่น้อง หลงหลงลืมลืม ตอนอ่านก็เข้าใจอยู่ แต่พอเลิกอ่านจบก็ลืมคือเก่า <laughs> สิพาย่างเลาะมาทางพี้พี่น้อง เป็นที่จอดรถ จอดฟรี เสียเงินค่ะ ที่จอดรถส่วนมากอะ เสียเงินพี่น้อง เฮามาจอดรถแล้ว บ่ บ่ได้มีพนักงานมา มาเก็บเงินดอกเดะ เราต้องย่างไปจ่ายเอาอยู่ตรงตู้ ที่จอดรถแต่ละสถานที่เขาจะมีตู้ มีตู้ให้จ่ายเงินเป็นชั่วโมง คันเราจอดบ่ถึงชั่วโมงก็บ่ต้องเสีย บ่ บ่ต้องเสียคือจั่งใดนี่แหละพี่น้อง อันนั้นเป็นร้านกาแฟมั้งอะนะ มองเห็นบ่น้อมืดบ่ แสงมันสะท้อนค่ะ พู้นคนเขามาเล่นโฮมกันนะพู้นน่ะพี่น้อง เขามากระโดดโฮมกัน นี่เป็นร้านกาแฟ หั่น โรงเรียนหนูอยู่ทางพู้น เดี๋ยวจะย่างเลาะไปทางพี้แหละพี่น้องค่ะ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศข้างล่างนี่ก่อน ชีวิตหนูก็เรื่อยๆสบายสบายบ่ได้รีบร้อนอิหยังพี่น้อง แต่ก็รีบอยากอยากเฮ็ดงานอยู่รีบอย่างเดียวนั่นล่ะคนเดียวบ่ค่อยมีหมู่ค่ะ ไปไสมาไสคนเดียวกินคนเดียวกินกินกับสามีเฮ็ดหยังคนเดียวหนูคิดว่าหนูบ่ได้เหงาเดะบ่ได้เหงาบ่ได้ซีเรียสอิหยังสำบายพร้อมบ่ต้องมีเรื่องหยังให้ปวดหัวปวดใจ <laughs> อันนี้ร้านกาแฟนี่ เขาปิดหรือว่าเขาเปิดแค่ช่วงซัมเมอร์ก็บ่แน่ใจคือกันค่ะ เนี่ยร้านกาแฟตรงนี้เห็นบ่เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อนี่ค่ะ มันเป็นทางให้คนย่างเล่นพี่น้อง บางคนก็ย่างเล่น เอาลูกจูงลูกจูงหลานจูงหมาจูงแมวมาย่างเล่น <laughs> งามบ่พี่น้อง น้ำทะเล เสียดายแต่ว่าแถวบ้านอีนางที่อยู่ใกล้บ้านนางมันบ่มีหอยให้กินนึกอยากกินหอยนึกอยากไปจับหอยคือเขาอยู่ แต่แถวบ้านอีนางมันบ่มีอะค่ะ เมืองวอสค่ะพี่น้อง ช่วงซัมเมอร์นี่นักท่องเที่ยวหลายคักอันนั้นอนุสาวรีย์อิหยังบ่รู้นะย่างไปเล่นๆค่ะอู้โรงเรียนอีนางพุ่นนะโรงเรียนสอนภาษา พี่น้อง งามบ่บ้านเมืองเขางามเนาะงามงามบ่เสียใจบ่บ่ผิดหวังเลย ที่ได้ที่อยากอยากขึ้นมาอยู่นี่ ความฝันของอีนางตั้งแต่น้อยแล้วพี่น้องบ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าความฝันสิเป็นจริง ได้มาอยู่ต่างประเทศ เห็นบ่บรรยากาศงามคักอีหลีเด้พี่น้อง หนูใฝ่ฝันมาตั้งแต่น้อยแล้ว ตั้งแต่อยู่บ้านนอกตั้งแต่น้อยๆแล้ว มองขึ้นเทิงฟ้าก็เห็นแต่เครื่องบิน มื้อใดน้อกูสิได้มีโอกาสวาสนาได้ขึ้นเครื่องบินบ่น้ออยากไปอยู่ต่างประเทศคือเขาแท้เด้อยากมีผัวฝรั่งแท้เด้อยากขึ้นเครื่องบินแท้เด้อยากมีเงินอยากรวยแท้เด้หั้นเด้ตอนน้อยๆนะผู้ใดคิดผู้ใดมีความฝันคือหนูเนี่ยตอนน้อยๆเนาะก็มันก็เป็นได้แค่ความฝันแหละค่ะ ก็บ่คิดว่ามันสิเป็นจริงอะนะอ่าแต่พอมื้อหนึ่งพอถึงถึงจุดเปลี่ยนชีวิตของเราถึงอ่าเอิ้นหยังล่ะ บุญวาสนาเรามาถึงแล้วจั่งซี้นะถึงแม้ว่าจะบ่ได้แบบว่ารวยมหาเศรษฐีแต่ก็ดีที่ได้สามีดี สามีนางดีคักค่ะ ดีเป็นคนดีเป็นคนใจเย็นเป็นคนดี เป็นคนน่ารัก หนูก็ฮักฮักเลาเดะฮักเลาแพงเลาเลาเป็นคนน่ารักพี่น้อง สามีหนูน่ะ โอ้ย ลม ลมพัดช่วงนี้ลมบ่หนาวเด้ค่ะ ลมบ่หนาว ลมเย็นสำบายพี่น้อง ลมเย็นสำบายคัก ทางย่างเขาก็จะมีโต๊ะ มีเป็นหินจั่งซี้วาง ให้คนนั่ง <laughs> วางตลอดแนวไปพู้นน่ะ ให้คนนั่ง สดชื่นค่ะ หายใจได้เต็มปอด เฮ้ย ปานว่าอยู่ตามบ้านนอกตามทุ่งไร่ทุ่งนาเราล่ะพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นคัก หิวเดะ เดี๋ยวจะไป ขึ้นไปในห้องเรียนกินกาแฟแล้วก็กินขนม แล้วก็เรียนต่ออีกประมาณชั่วโมงครึ่งก็กลับบ้านแล้วค่ะ ที่จริงเวลาเลิกเรียนอีนางน่ะบ่ายโมงครึ่ง แต่ว่าอีนางจะต้องเลิกก่อนห้านาทีก็คือบ่ายโมงยี่ ยี่สิบห้า เพราะว่าอีนางจะไปขึ้นรถเมล์กลับบ้าน คันอีนาง คันอีนางบ่ คันอีนางบ่ไปขึ้นรถเมล์รอบบ่ายโมง รถเมล์ออกบ่าย บ่ายโมงครึ่งนั่นแหละค่ะ แต่ แต่ แต่จนกว่าอีนางจะเก็บของใส่กระเป๋าจนกว่าจะย่างจากห้องไปขึ้นรถเมล์ รถเมล์ รถเมล์เขาบ่รอค่ะ บ่ายโมงครึ่งปุ๊บรถเมล์ออกเลย คันอีนางบ่ไป บ่ไปกับรถเมล์ตอนบ่าย บ่ายโมงครึ่งนางก็ต้องรออีกชั่วโมงหนึ่ง ขึ้น ขึ้นรถไฟ รถไฟมา รถไฟออกจากนี่บ่ายสองสามสิบแปด คันอีนางบ่ไปกับ บ่ไปรถเมล์ตอนรอบบ่ายโมงครึ่งอีนางก็ต้องรอชั่วโมงหนึ่ง นางขี้คร้านรอพี่น้องเสียเวลา เออ นางก็เลย จะขอ จะขออาจารย์เลิกประมาณบ่ายโมงยี่ บ่ายโมงยี่สิบห้าเพื่อไปขึ้นรถเมล์กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาย่างเล่นเนาะค่ะเนาะ มาย่างเบิ่งบรรยากาศเมืองโวสค่ะ หลัง หลังโรงเรียนอีนาง หิวกาแฟพี่น้อง บอกสามี ก็บอกสามี หนูบ่ หนูบ่ค่อยอยากบอกสามีดอกค่ะ เพราะว่าหนูจะซื้อ ซื้อกาแฟกิน หรือว่าซื้อขนมซื้อหยังกิน สามีเลาจ่ม เลาว่ามันแพงกาแฟ เพราะว่าสามีนางกินกาแฟดำ กาแฟดำอยู่บ้านชง ซื้อกาแฟดำมาซองหนึ่งสาม สามสิบกว่ากินได้เป็นอาทิตย์จั่งซี้นะ กินกาแฟดำ แต่หนูบ่อยากกินกาแฟดำแหม บ่อยากกินกาแฟร้อน หนูอยากกินกาแฟเย็น เนสกาแฟน่ะแหม เนสกาแฟเหมือนบ้านเราน่ะแหม หนูมักกินแนวนั้นค่ะ อยากกินกาแฟเย็นหนูก็มาซื้อกิน ตอนนั้นบอก บอกตอนไปธุระกับเลาเนี่ย เราบอกให้เลาจอด จอดซุปเปอร์ให้แหน่จะไปซื้อกาแฟเย็น เลาจ่มจ่มพี่น้อง เลาบอกว่ากาแฟแก้วหนึ่งอะประมาณยี่สิบโครน คันเธอกินซุมื้อห้ามื้อก็ร้อยโครนแล้วว่าซั้น เลาคิดไปจั่งซั้นเลยเดะ <laughs> พี่น้อง เออ ขนมขนมเนี่ย สามีหนูบ่ค่อยซื้อกินดอกค่ะ ส่วนมากจะเป็นหนูอะซื้อ ซื้อไปเลาก็กินเดะ แต่เลาบ่มักซื้อ เลามักซื้อแบบเป็นอาหารหลักไปเลยจั่งซี้นะ อืม เลาเป็นคนจั่งซั้น เลามีเงินแต่เลาประหยัด เลาขี้งก เลาขี้ถี่ เอาง่ายง่าย <laughs> เอาง่ายง่ายซะเลาขี้ถี่ เออ พู้นน่ะเขา เขาเล่นโฮมกัน ค่ะ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายคนเล่นโฮมกันฟังนะพูดให้เบิ่งอีกจักหน่อยก่อน แล้วก็ปิดคลิปกันแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ลมพัดผม ลมผมเข้าปากแล้ว สวัสดีค่ะ <laughs> พู้นคนเล่นโฮมตรงทางพู้นเห็นสีแดงๆบ่พู้นเขาตกลงมาแล้วถ่ายบ่ทันพี่น้อง บรรยากาศ ฝนคือทรงสิตกสงสัยตอนแลงๆฝนสิตกหรือเปล่าบ่แน่ใจ แต่ช่วงนี้ฝน แต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกแต่เช้าดีมากเลยค่ะ มาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนางเข้าห้องเรียนก่อนค่ะ บ๊ายบาย